สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาลงสวนลงทงลงนาค่ะเพื่อนๆ
ก็ดึงเลย
ไปดูสวนหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งแล้วก็กวางตุ้ง กวางตุ้งก็แก่แล้วล่ะค่ะ บ่ค่อยงามปานใดแล้ว แต่ว่าหอมแบ่งยังงามอยู่ค่ะ กำลังงามค่ะ ภาพอาจจะสั่นจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มือใหม่ มือใหม่หัดถ่ายค่ะ หลานเพิ่นถ่ายมาให้ค่ะพี่น้อง อันนี้กะหล่ำ อันนี้ต้นกะหล่ำข้างๆ อันนี้หอมแบ่งค่ะเพื่อนๆ หอมแบ่ง สอนให้หลานหัด
นี่ครับ
ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ค่ะพี่น้อง สั่นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือกวางตุ้ง กวางตุ้งมันแก่แล้วค่ะ เก่าแล้ว เป็นผักกางมุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ผักปลอดสารเด้อเนี่ย กางมุ้ง กลางเว็นก็เปิด แต่กลางคืนคุมเอาไว้
นี่ครับ
กลางคืนก็คุม กลางเว็นก็เพิ่งมาเปิดตอนสายๆ นี่แหละค่ะ กันแมลง กันเพลี้ย
มันจะเป็นมุ้งครับ นี่ครับ
ค่ะ ผักกางมุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ผักปลอดสารนะคะ อาจสิบ่ค่อยชัดค่ะ หลานหัดถ่ายค่ะ สอนให้หลานทำวิดีโอค่ะพี่น้อง หลานถ่ายส่งมาให้ค่ะ มือใหม่หัดถ่ายค่ะพี่น้อง ใหม่ๆ เฮาก็สิถ่ายจั่งซี้ล่ะ วิดีโอเฮาถ่ายบ่เป็นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
ก็เป็น
อันนี้ นาหม่องนี้ไถเอาไว้ว่าสิปลูก